เมาอาละวาดถูกชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์นะครับ เมาแล้วพาลทะเลาะกันเองไม่พอ เดือดร้อนถึงชาวบ้านที่ยืนซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีๆ ก็โดนลูกหลง แต่งานนี้คนที่เจ็บหนักก็คือผู้ก่อเหตุซะเองนะครับ เป็นเหตุชุลมุนหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งย่านปทุมธานี หลังมีชายสักลายเต็มตัวเลยนะครับ เมาไม่ได้สติ ไล่อาละวาดทำร้ายชาวบ้าน ที่มายืนรอซื้อก๋วยเตี๋ยว แต่สุดท้ายหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทนไม่ไหวนะครับ รุมกระทืบผู้ก่อเหตุ ชนิดไม่เกรงใจเสือเผ่นบนแผ่นหลัง จนนอนเมาสลบไปกับพื้น ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้ามาระงับเหตุนะครับ ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าช่วงประมาณสองทุ่มของเมื่อคืนวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมา เห็นรถจักรยานยนต์ขับเข้ามาจอดที่หน้าหมู่บ้าน จากนั้นก็มีชายสองคนในรถนะครับ เป็นคนที่สักลายกับคนใส่เสื้อดำ เปิดประตูลงมาวิ่งไล่ต่อยกันชุลมุนเลยนะครับ ชายที่ถอดเสื้อสักลายเต็มตัวได้วิ่งเข้าไปทำร้ายลูกค้าหน้าร้านก๋วยเตี๋ยว และลูกจ้างร้านจนบาดเจ็บ แต่สุดท้ายผู้ก่อเหตุถูกชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์จนนอนหมดสติไป ขณะที่นางนกอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยวที่บาดเจ็บ บอกยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ และไม่เคยรู้จักกับผู้ก่อเหตุ เธอเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด และเข้าไปช่วยห้าม แต่กลับถูกผู้ก่อเหตุคว้าขวดน้ำปลานะครับ ฟาดเข้าที่คอ และศีรษะจนได้รับบาดเจ็บ ก่อนเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.ธัญบุรี เพื่อเอาผิดผู้ก่อเหตุนะครับ